เออเออไหนๆมันก็โอหมดเยอะหมดโอเวอร์ขนาดนี้แล้วเออหาอันเดียวเนี่ย ขอหมีเหอะหมี มาหมีหมี ขอหมี อยากได้หมี 안녕하세요 Lalaluné เอ
Oh shit.
ลืมว่ะ
Here we go again.
เอาละเอาละสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lalaluné นะครับ นี้เราก็จะพาไปดูอีเวนต์ใหม่กัน นี้มีอะไรมาบ้างเนี่ย จีเนาะเป็นจี จีจี
One eternity later.
โอ้ยช้า นี่ จีโอ้ยจะดูจีไม่ได้จะดูการ์ดเดี๋ยวก่อนสิ ก็เป็น ค้อนเทเลพอร์ตนะครับ เมื่อก่อสร้าง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุ่มไปยังพื้นที่ว่าง และเมื่อก่อสร้างตรงพื้นที่ว่างนั้นนะครับ อัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คของเราทันที เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลด้วย เฟี้ยวปะล่ะ เฟี้ยวแหละ ดูออก อ่า เรามาดูของธรรมดามั่งดีกว่า ยี่สิบห้า เพิ่ม สิบ อันเฟี้ยวอะ ไม่เอา ไม่หาทำ ก็ไปดูหน้าตาอีเวนต์กันดีกว่า หน้าตาอีเวนต์ ใช่ อืม ใช่ นี่ รูปแบบเดิมที่ทุกคนคุ้นเคย อัพ A ให้เต็มเจ็ด หกอันแรกเลย เนี่ย ค้อนทุบหัวมา
Are you serious?
นี่ นี่มีแล้ว <laughs> เฮ้ย มีอันนี้ด้วย นี่ อัพเกมกี่อันเอ่ย อ่า อัพเต็มห้าอันแรก แสงที่ถูกปลุกของโดน ไอ้เนี่ย โดนนิรเทศไปได้ครับ ต่อไปวันนี้ไม่ได้อัปเกรดมาแค่จี้นะ วันนี้มีอัปเดตของ การ์ด Evolution ที่เราเพิ่งสปอยไปครับ <laughs> ก็เป็นการ์ด Evolution ที่ เอ่อ อุ้ย เป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่าแล้วอะ เข้ามารีวิว รีวิวให้ดูใหม่อะ ดูเก๋ แต่ก็เอาเรื่องนะ เป็น Evolution Archer ครับผม นี่ เก๋ไก๋ ดู ดูท่าทอยลูกเต๋าดิ เนี่ย อย่างเท่อะ เหมือนเขาทำมาแข่งกับไวท์อาชาเซิร์ฟไทยอะ ดูดิ เท่มากเลย โยนขึ้นไปเนี่ยเหมือนเป็นกาแล็กซี่อยู่ข้างบนนะ หมุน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 น่ะ อ่ะ เดี๋ยว skill เดี๋ยวไปพูดถึงกันที่หลังเนาะ ไปดูวิธีการหากันดีกว่า วิธีการหาก็นี่ครับผม ในคลาสต้นอ่อนเราก็จะมีให้หา เล่นเจ็ดตาเราจะได้หนึ่งใบ เล่นสิบสองตาเราจะได้สองใบ เล่นสิบเจ็ดตาเราจะได้สามใบ เล่นยี่สิบสามตาเราจะได้สี่ใบ และเล่นสามสิบตาเราจะได้ห้าใบครับ แต่สำหรับนักเสี่ยงโชคเรามีมากกว่านั้นแน่นอน นี่ นี่ มันไม่ได้ใช้อันนี้อัพได้อย่างเดียว อุ๊ย กดผิดโทษที มันใช้อันนี้อัพได้ด้วย โอกาสติด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลองแล้วไม่ติด แล้วใครที่ขี้เกียจรอ โอ้ รอช้ามันก็กว่าจะได้ก็วันที่ยี่สิบสองเนาะ รอช้าไม่ไหว อ่ะ ยัดเลย เสี่ยงดวง สิบเปอร์เซ็นต์ ติดคือเฟี้ยวนะบอกเลย <laughs> อุ๊ย แต่มันโอกาสติดเยอะกว่าไอ้นี่ ทำติดดาวอีก แล้วรับของกันเนาะ แต่ต่อไปเราไปพูด อุ๊ย อะไรอะ เออ ช่างเถอะ แต่ต่อไปเราไปพูดถึง แมปอันนี้กันดีกว่าเนาะ เอ๊ะ ไม่ใช่แมปสิ โอ๊ย ไปหมดแล้วสมอง เดี๋ยวต่อไปเราไปพูดถึง skill ของ Evolution Archer กันดีกว่าเนาะ ไป มาครับ ต่อไปเราก็จะไปพูดถึง skill ของอาชากันเนาะ Evo เนี่ย ผมดำเฟี้ยวชอบอะ ก็เมื่อตก เมื่อฉันตกยังฝ่ายตรงข้าม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกแลนด์มาร์คของฉัน และย้ายฝ่ายตรงข้ามและฉันไปด้วยกันทันที อันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ของที่ถูกปลุก อืม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน skill ที่สอง เมื่อมาถึงพื้นที่ของฉัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ สูงสุดสองระดับ อ่า อันนี้จะเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากตัวปลุก ตัวปลุกจะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาที่ skill สองกันเลย เมื่อมาถึงพื้นที่ของฉัน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีฝ่ายตรงข้ามด้วยตรงกงจักรหนึ่งคน โอ้ยลิ้นพัน และเลือกย้ายไปยังที่ที่ฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่นั่นแหละ อันนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มอย่างละห้าเนาะ อืม ก็ถือว่าโอเค แต่ที่เพิ่มมากกว่านั้นก็คือ นี่ครับ skill พิเศษระดับ Evolution เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงแลนด์มาร์คของฉัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังฟองสบู่ อันนี้เอาได้นะ แปดสิบ เนี่ยนะ กักขังฟอง แถมเป็นการ์ดฟรีด้วยนะ อืม ถือเป็นการ์ดฟรีที่แบบ โอเค ใช้ได้เลย ชอบ ชอบ ชอบเนาะ ก็รีบหาทำกันดื้อ อันนี้ดูกันยังเนี่ย <laughs> อันนี้ดูกันยัง <laughs> คงดูกันแล้วเนาะ ใช่ไหม อุ๊ย ปรากฏ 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 ไม่เอาแล้วเนาะ ไม่ ไม่ เราจะไม่เปิดซ้ำสองเนาะ อดีตก็คืออดีตไปแล้วเนาะ สำหรับใครที่อยากย้อนไปดูก็สามารถกดไปดูใน channel ของเราได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองทำอีเวนต์กันเนาะ เป็นในอีเวนต์นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปลองทำกันดู เดี๋ยวจะเปิด drop rate ให้ดู แล้วเดี๋ยวก็จะไปลองทำอีเวนต์ด้วยว่าอีเวนต์มันจะกวนขนาดไหนนะ ปกติก็กวนทุกเวนต์อยู่แล้วเวนต์แนวเนี้ย แต่อันนี้อาจจะแบบเบาลงหน่อยอ่ะ ไปดูกันเลย โอเค แวบกลับมาที่เดิมกันอีกแล้ว ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดู drop rate กันก่อนเนาะ drop rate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  เฮ้ย เดี๋ยวมีคูปองด้วยนี่ เดี๋ยวเอาแปะไว้ท้ายคลิปเนาะคูปองอ่ะ จะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวจะตัดคลิปอีกอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนก็ได้ อ่า เลื่อนลงล่างซิ drop rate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  โอ้ย โน้ตบุ๊กใช้ยากเนาะ เนี่ยเวลาอัดแล้วแบบเสียงเกมมันกระตุกอะเพิ่งเคยอัดในคอม จริงไม่เคยแบบ ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะมาเป็นยูทูบเบอร์มาเป็น caster อะไรแบบเนี้ย เรียนเลยยังเลยแล้วแหละ ครับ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  นี่ ค้อนน้อยของเรา super premium สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พรีเมียม สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เห็น drop rate แล้วละทอเหลือเกิน อืม แล้วเราต้องใช้ค้อนกี่ใบ ก็คือ อันนี้หนึ่ง เราต้องอัพอีกเจ็ด เป็นแปด จะได้หนึ่ง แล้วก็แปดคูณหก แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด นับวันเว้นคือยากขึ้นเรื่อยๆเนาะ โอ้โห สี่สิบแปดใบ อืม โอเค สี่สิบแปดอันดีเนาะ มันไม่ใช่การ์ด อีกเออ ห้าโมงละของรางวัลล็อกอินเนาะ ได้แหละ ได้ค้อนเนาะ ค้อนหรือ ห้าหมื่น คอมเมนต์ด้านล่าง คอมเมนต์ด้านล่าง ห้ามโกง คอมเมนต์ด้านล่างเลย จะได้ค้อนหรือได้ห้าหมื่น ใครถูก ใครทายถูกนะ ไม่มีรางวัลให้อ่ะ <laughs> ไม่มีรางวัลให้ ให้ทายเล่นๆเฉยๆอ่ะ ไป โอ้ยเนี่ยก็รู้อยู่แล้วอ่ะ ห้าหมื่น ไป ลองสุ่มกันเลยไหม ลองสุ่มเลยดีกว่าเนาะ ไม่เสียเวลาละ เปิดไปกล่องหนึ่งรวยๆ โอ้ย ออก A บวก วัตถุดิบมัน A บวกมั้ง ขอบคุณครับ จีเต็ม หนึ่งนะ เดี๋ยวขายจี้แป๊บ ตัดคลิปดีกว่า แป๊บนึง ตัดคลิปดีกว่า โอเค มาแล้ว เมื่อกี้ขายไป ยี่สิบห้า ชิ้นเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ ก็มันไม่มีคลาส C B A A บวก ไม่มีเลย มีแต่คลาส S จริงๆ อ่ะ สุ่ม อือหือ ก็รู้รีซอลอยู่แล้วเนาะ <laughs> ตอตี้ เกลือจ้า ไม่ ไม่เอาอันนี้ เปิดพรีเมียมไปดอก อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดมันแต๊กแต๊ก อู้ นี่ไงมาละอันนึง น่าจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดมันแต๊กแต๊กแต๊ก ต้องขอโทษด้วยนะครับ อยากใช้เมาส์แต่พื้นที่มันแคบ ผมถ่ายทำในรถนะเนี่ย เอาจริง ไม่มีที่ถ่าย ที่มัน ที่ข้างนอกมันแบบเสียงดัง อุ้ย <laughs> ไม่ได้ตั้งตัว อ่า เนี่ย มาดูนี่ เนี่ย อันเดียว จะอัพเต็มครบหนึ่งอันไหมเนี่ย โอ้ย วันเนี้ย โอ้ย เหนื่อยใจ อุ้ย มันมาเยอะอยู่นะ จริง จะ จะย่อ จะยั่วให้ทำมาสิ อย่าหาทำ นี่ ว่าจะออกไหม ออกอันนึงแล้วเนาะ อุ้ย มาว่ะ อุ้ย พูดเล่นๆ อันนี้จะออกไหม ออกแหละ ไม่ออก เอาค้อนทุบได้ไหม หมวกเนี่ย นี่ อุ้ย อุ้ย เว้น อุ้ย จะว่าไปเว้นนี่ของดองเยอะอยู่นะ น่าคลิปน่าจะยาว อืม เปิด อียะ อุ้ย ออกทุกกล่องเลยน่ารัก น่ารักจริงๆเว้นเนี่ย มายั่วหรือเปล่าเหอะ ไม่เอานะ ถ้ามายั่ว ไม่เอาด้วยหรอกเนาะ มา อันนี้ต้องออกห้าอันแล้วปะ ต้อง ต้องห้าเนาะ อันเนี้ย <laughs> เออ ห้าอันจริงๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม โอเค จีจะเต็มละหนึ่ง ออกไหม ไม่ออกแล้ว โอ้ ไม่น่าชมเลย ชมแล้วเหลือง เรียน เรียนข้ามไปกี่แพ็คแล้วเนี่ย อืม จะได้ครบอันหนึ่งไหมเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยว เปิดให้ดูหมดเลยเนาะ ของดอง ของดองทั้งหมด เท เทหน้าตักไปเลย เพราะก็ไม่ค่อยได้เล่นจี้อยู่แล้ว จริงจี้คือมาแต่ละทียากมาก อีเวนต์แบบ โอ้โห มา costume อะ อารมณ์ อารมณ์เดียวกันอะ costume ก็ยาก โอ้ย อันนั้นอะลากเลือดเลยอะ เดี๋ยว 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 กี้เห็นพรีเมียมสิบอยู่ เฮ้ย มันไม่ออกแล้วโว้ย คลิปยาวไปปะเนี่ย ถ้ายาวกดข้ามเนาะ เดี๋ยว เริ่มร้อนแล้ว ไม่ร้อนหรอก เราจะไม่หัวร้อนกับเกมแบบนี้ <laughs> หรอ ถ้าไม่ใช่ลงลีก็ไม่หัวร้อนหรอก สุ่มจี้ก็ชิวๆ ลุ้นซะมากกว่า ไม่หัวร้อนหรอก วิไม่ออกเลย หายไปเลย คอนน้อยของเรา แมงดา เหมือนจริงๆนะ แมงดา อุ้ยไม่ออกจริง ถามจริง หมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้วแหละ อ่ะ อ่ะหมดหมดไปเลยฮะ หมดหมดไป หมดหมดหมดได้หมดเลย เอาไปเลย มีเท่าไรให้หมดเลย เอาไป มันเท่าไหร่นะ พรีเมียมนี่ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม แต่ถือว่าออกดีนะ ยี่เปิดห้านี่คือออกรัวๆ สามเปอร์เซ็นต์ ควันหลง อุ้ย ทำไมแพ็กการ์ดเยอะวะ มีไง เหลือเยอะเลย อืม ไปไปไป หมดเลย พื้นที่จะเต็มแล้วหนึ่ง อ่านไง ขยะอยู่ไหม แพงไม่เอา เดี๋ยวไปจัดจี้กัน มาต่อ เห็นโดนทดลองข้างหลัง ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเนาะ ว่าจะขายก็ลืมทุกที มีใครเก็บไว้แบบนี้บ้างเนี่ย แบบสะสมไว้แบบดูว่า เออ เวอร์ชันทดลองกับเวอร์ชันหลักมันต่างกันขนาดไหน อะไรประมาณนี้ปะ ออกปะ ไม่ออก ดู drop rate เอาเฮ้ย นี่ไง ความหวังของหมู่บ้าน จะเอาอะไรไปหาเนี่ยต้องสี่สิบแปด อุ้ยออกอันนึง เอาไปหา เอาอะไรไปหา สี่สิบแปดใบดูเพชรดิ ไม่ เพชรจะเก็บไปดองดองไว้หาไอ้นี่ด้วย costume อาร์เทมิส เอาจริง หลงรัก เล่นแบบโหดมาก อาร์เทมิส เอาบอกตรงๆ คือ turn หนึ่ง อ๋อ มาหนึ่ง turn หนึ่งคือไปแบบหลายแบบหลาย land เอาจริง นางไปได้ต่อได้เรื่อยๆ ยิง map รถไฟนะบอกเลย เดี๋ยวว่างๆจะอัดคลิปเล่นให้ดู map รถไฟ ไม่รู้เขาเอาออกยังนะ ไม่ยังอ่ะ ไม่ออกแล้ว เครียดสุ่มแล้วอะ คลิปยาว <laughs> อ่ะ เอาไปให้หมดไป ออกอันเนี้ย ไม่ออก แหม ทำเป็นค้างอะโถเอ้ย อันเนี้ย ไม่ออกอ่ะ เซ็งเลยอ่ะ อุ้ย มีอีกอันนึงนี่ เลื่อนข้ามได้ไงเนี่ย ถามจริง โอ้ แต่ว่าเป็นนี้ของดองเยอะนะ เอาจริง ออกไหม เปิดทีละอัน ออกเนาะ อุ้ย หนึ่งอัน อ่า สอง สอง เอ้ย ให้ตายเถอะ ตอนแรกอะว่าจะแบบพาไปเล่นด้วยสักตาหนึ่ง แต่ว่า โอ้ นี่ก็เกินสิบนาที นี่อะขนาดตัดใหม่มายังจะสิบนาทีอยู่แล้วว่ะ โอ้โห คือคงไม่ได้เล่นแล้วแหละ มาดูกันได้ทั้งหมด อ๋อ ได้มาทั้งหมดสิบเอ็ดอันนะครับ สิบ วิ วิ อีกสองอันแรกอันนี้ได้อะ อยากลุ้นอะ <laughs> วิยังไม่มีนะ อันเนี้ยจะเอาจริงถึงจะไม่มีคนเล่นแต่ผมชอบนะ เอาจริง แบบ แต่มันก็มีการดีบัฟ แต่ช่างมันดีก็ชอบอะ ความชอบส่วนตัวดูดีอย่างเท่เลยอะ หมีน้อยอะ ออนนี่ ออนนี่แปลว่าพี่สาว เดี๋ยว เฮ้ย กดซ้ำทำไมเนี่ย อันนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห เอาเป็นว่าเปิดให้ดูเลทเฉยๆเนาะ ไม่ต้องไปอะไรกับมันเนาะ เปิดให้ดูเลทเฉยๆ ไป เปิด โอ้ยยะ เนี่ยบอกอันเนี้ยผมตอนแรกผมนึกว่า limited ดิ โห แกง มันมีแบบอีเวนต์แบบอีเวนต์ของมันนะที่มันใช้ทองอ่ะ แล้วคือ ตอนแรกเปิดหาเจอเว้ย นึกว่า limited ดีใจแบบ โอ้โห สุดท้ายดูดิ ดูโละเข้าเหอะ เกลียด ลองหาอีกสักสองอันไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปลองดูในกล่องเนาะ คลิปเริ่มยาวแล้ว ถ้าได้เดี๋ยวเอามา <laughs> ไอ้นี่กัน ไป เฮ้ย กลับมาแล้ว จะบอกว่าสองอันสุดท้ายคือใช้เวลาหาไปนานมาก ประมาณสิบนาทีกว่าๆเนาะ คือตอนแรกอ่ะ ออกง่ายมากเลย อัน อันแรก พอหาที่สอง อื้อหือ ดูดิ เข้าเนื้อด้วยเนี่ย ความจริงแรกอันนี้มาด้วยเนี่ย เข้าเนื้อจริงๆ คือซื้อไอ้นี่ด้วย สามสี่แพ็ค ขายการ์ดเอสรัวๆเลย เข้าเนื้อสุดๆอ่ะ โอ้ยนี่เกลือมากเลย มา จะได้ไหม เอ้า จีเต็ม โอ้ยลุ้น จีเต็มปะ จีเต็มเหลืออะไร ไม่รู้สิ มา ดูนี่กันแล้วกัน อ๋อ จีเต็มครับ ได้อะไร จะได้หมีหรือเปล่า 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 หมีได้ไหมอ่ะ เออ คือไหนๆมันก็โอ้หมดเยอะ หมดโอเวอร์ขนาดนี้ละ เออ หาอันเดียวเนี่ย ขอหมีเหอะ หมี มา หมี หมี ขอหมี อยากได้หมี ขอ โอ้โห หมีเจ้าเก่าเลยบอกตรง อุ้ย เอาเดือดเจ็บเลย โอ้ย เอาเป็นว่าสุ่มให้ดูขำๆแล้วกันเนาะ ก็นั่นแหละ เนี่ยแหละสิ่งที่ได้ สุดฮิต แต่ว่ามันสุดฮิตจริงๆนะ ทุกคนมี ไม่เชื่อไปดูในคลังตัวเองเนี่ย ใครไม่มีบ้างเนี่ยกระโดดอยู่ในคลังตัวเองเนี่ยปะ อ้าย ปวดกระบาลเลย โอ้ย ตายแล้ว ไม่น่าให้เข้าเนื้อเนาะ เอาจริง ไม่น่าเลย ไม่น่าหาทำเลย อ้อ สำหรับวันนี้ผมขอจบการ อ่า การหาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ สำหรับ อี พี หน้าผมว่าจะเล่น เพราะ อี พี นี้ตอนแรกว่าจะเล่นไง แต่ว่าไม่ได้เล่น โอ้ เสียดายอยู่ เพราะว่าคิดไม่คิดว่าจะยาวขนาดนี้ไง ก็รีวิวทั้งกาทั้งจีเนาะ อ้าว สำหรับ อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกัน ใครอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็มีทุกตัวยกเว้นลากอน แต่ลากอนมีนะ แต่เป็นตัวธรรมดา ลากอนน้องยังเป็นมังกรทิพย์อยู่นะ รอน้องอีกหน่อย ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แต่ไม่แน่นะ ครั้งหน้าผมอาจจะมาแบบคอนเทนต์แปลกๆอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้คิดคอนเทนต์ไม่ออกต้องขอเวลาไปคิดคอนเทนต์อีกสักหน่อยหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม คือดกโจไฮโย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ได้รับชมช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ